สวัสดีครับ วันนี้พบกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 31 นะครับ หลังห่างหายกันมา 5 วันเต็มนะครับ วันนี้กลับมาแล้วครับใน EP ที่ 31 นะพี่นะ ส่งปกตินะครับ ลงคลิปให้เหมือนเดิมนะครับผมครับพี่ วันนี้มีพระสาไอ20 รายการนะพี่มานำเสนอนะครับ มีพระสวยๆนะครับโอ้เป็น EP แรกของสัปดาห์นะพี่นะ มีพระสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมด 20 รายการนะครับ โอ้โห สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะพี่นะ ใน EP ที่ 31 นะครับ รายการละ 200 เหมือนเดิมนะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าพี่สนใจแคปรูปนะครับ แอดไลน์กลางหน้าจอได้เลยนะครับผม มาเริ่มรายการแรกกันเลยครับผม มาเลย รายการที่ 1 ครับพี่ นี่นะครับ เป็นพระร่วงนะครับ เนื้อชินนะครับ นี่นะครับ นี่ หลังล่องนะครับ พระร่วงนะครับ สวยๆนะครับ รายการที่ 1 นะ ต่อไปเลยรายการที่ 2 นะครับ รายการละ 200 บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการที่ 2 นะครับ เป็นสิงห์นะครับ เป็นสิงห์เนื้อโลหะนะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะ นี่เลย เก่าๆเลยพี่ รายการที่ 2 นะครับ ต่อไปรายการที่ 3 ครับ รายการที่ 3 เขียนว่า กิ่งนำโชครุ่นไตรมาสนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ตำบลละหารไร่บ้านค่ายนะครับ จังหวัดระยองนะครับ 2518 นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ โอ้โหพี่นอนกล่องเลย นะครับ นี่นะครับมีกล่องให้นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ นี่นะครับ ขออภัยภาพไม่ชัดนะครับ นี่นะครับพี่ เป็นพระกิ่งนะครับ นี่ละหารไร่ไตรมาสนะครับ ก้น ต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดอุดกิ่งนะครับ ภาพไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะพี่นะ เก่าๆเลยนะครับ ปี 18รุ่นพี่มา ต่อรายการที่ 3นะนี่รายการที่ 3 นะครับพี่ขอ 200 บาทเท่านั้นนะพี่นะ ไม่ซีเรียสอย่าไปซีเรียสพี่ แบ่งกันไปนะ นี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่ 4 เลยพี่ รายการที่ 4 ครับ โอ้โหพี่เป็นพระสมเด็จ พี่ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จเก่ามากพี่ เดี๋ยวผมส่องดูให้นะครับ นี่ดูเลย นี่นะครับเก่ามากนะครับ นี่นะครับ สมเด็จนะครับ รายการที่4นะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับนี่ด้านหลังนะครับ เลี่ยมแล้วนะครับ ต่อไปครับรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะพี่นะ เก่าๆเลยพี่ โอ้พี่เก่ามากตรงนี้ นี่เอาแค่200 บาทเท่านั้นเอง นะครับ นี่นะครับ พระสมเด็จนะครับ ต่อไปครับรายการที่6ครับ รายการที่6เป็นขุนแผนนะครับเลี่ยมแล้วนะครับ นี่นะครับมาใหม่เลยนะโอ้โหตะกรุดเต็มเลยพี่โอ้โหข้างหลังวัดละหาไร่หลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับรายการที่6นะ200 บาทเช่นเดิมนะครับพี่นะ ไม่มีเก็บเพิ่มนะพี่นะส่งฟรีนะพี่เก็บเงินปลายทางด้วย ต่อไปรายการที่7ครับ รายการที่7นะครับเป็นพระกริ่งนะครับ พระอะไรกิ่งรุ่นประธานพรนะครับ นี่นะครับ ปี55นะครับ นี่ด้านใน สวยสดงดงาม นี่นะจ๊ะ นี่นะครับ ผมบอกเลยว่าสวย สวยจริง สวยจริงๆนะพี่นะ นี่พี่ พระกิ่ง สวยนะ ประธานพรด้วยนะ รุ่นหนึ่งพี่ นะครับ นี่200 บาทนะครับ รายการต่อไปรายการที่8ครับพี่รายการที่8เป็นหลวงพ่อเงิน เป็นพระหล่อหลวงพ่อเงินนะ นี่นะครับ โอ้เก่ามากพี่เก่าจริง นะ ก็ส่องไม่ค่อยเป็นนะพี่ดูนะ ครับ รายการที่8นะพี่ ดูก้นนะครับ ก้น ตะไบเก็บงานนะครับ ต่อไปรายการที่9พี่ โอ้พี่ สมเด็จ เกศทะลุซุ้มพี่ ทะลุไปนู่นเลย ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะ ด้านหลังสวยๆนะพี่ นี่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  พร้อมเลี่ยมนะครับแกะให้ดูเลย แกะเลยดีกว่า นี่ โอ้ยเก่า เกศทะลุซุ้ม ครับแกะไม่ออกพี่แน่น นะครับรายการที่9นะครับนี่200 บาทเท่านั้นพี่นะ200 บาทพี่เป็นสมเด็จหรือจะเป็นอะไรผมก็เอาแค่200นะพี่นะ ต่อไปรายการที่10นะครับ นี่นะครับ นี่ อะไรอะหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะหลวงปู่โต๊ะรายการที่10นะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับ200 บาทนะครับต่อไปครับรายการที่11นะพี่ เป็นนางพญาพี่อกนูน อุ้ยเก่าเนี่ยเดี๋ยว ส่องให้พี่ดูก่อน นี่นะ นี่ ส่องไม่ค่อยเป็นด้วยพี่นะ ไม่ค่อยถนัด นะครับ อกนูนนะครับ200 บาทพี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพระที่เด็กแถวบ้านมาขายให้นะพี่นะ ผมก็มานั่งไลฟ์ <laughs> นะครับ อันนี้หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับจังหวัดพิษณุโลกปี2539นะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับด้านหน้าเป็น พ่อร5นะครับลงยานะครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับรายการที่12นะครับ200 บาทนะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับ3นี้ไม่รู้ที่เลยพี่ นะครับด้านหลังอย่างนี้นะพี่นะเก่าๆเลย เก่าๆเลย200 บาทนะพี่นะ นี่นะ รายการต่อไปรายการที่14ครับวันนี้รายการที่14นะครับ เป็นอะไรวะเนี่ย เป็นเหรียญจีน นะครับ น่าจะเป็นเหรียญจีนนะครับเป็นพระแม่กวนอิมนะครับ อ๋อไม่ใช่ไทยนี่หว่า ที่ระลึกในงานเททอง หลวงปู่โต๊ะแผ่เมตตานะครับบึง 3,000นะครับ นี่นะครับ รายการที่14นะครับ14นะครับ200 บาทนะครับ ต่อไปรายการที่15นะครับ15นี่นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับเก่าๆนะพี่นะ นี่นะครับ นี่ รายการที่15นะครับ นี่ พิมพ์คมชัดลึกนะครับพิมพ์คม นะครับคมมาก แล้วก็ลึกนะครับ นี่นะครับ200 บาทนะครับพี่นะรายการที่15นะครับต่อไปพี่รายการที่16นะครับ เป็นยักษ์นะครับท้าวเวสนะครับ พร้อมเลี่ยมพลาสติกเอาแค่200 บาทนะครับ เลี่ยมพลาสติกอย่างดีนะครับ ใครกลัวผีต้องห้อยนี้เลยนะพี่นะ ใครกลัวผีต้องห้อยท้าวเวสนะพี่นะ200 บาทนะครับรายการที่16นะครับ ต่อไปรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับเป็นนางพญาเนื้อดำนะครับไม่รู้นะครับ เนื้อดำนะครับ นี่นะครับ รายการที่17นะครับ เนื้อดำนะครับ200 บาทนะครับ ต่อไปครับรายการที่18นะครับ18เป็นเนื้อชินระเบิดนะครับ ชินเขียวนะครับ ชินเขียวนะครับ เก่าๆนะครับรายการที่18นะครับ200 บาทนะจ๊ะ ต่อไปครับรายการที่19ครับ โอ้นี่ก็เก่าเกิน นะครับ เป็นพระลีลาไม่รู้ที่นะพี่นะ ดูดิเก่าๆเลยนะแร่เด้งๆออกมาเลยนะครับ รายการที่19นะครับ ต่อไปครับรายการที่20นะครับ เป็นพระอะไรเนี่ย นึกก่อน เป็นหลังลายผ้าด้วยนะพี่นะ เป็นเนื้อชินนะครับเอาพี่ดูผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ รายการที่20นะครับ200 บาทนะครับ จบไปแล้วครับทั้งหมด20รายการนะครับรายการละ200 บาทส่งฟรีมีปลายทางนะครับพี่ท่านใดสนใจแคปรูปพระและส่งไลน์ที่นี่เลยนะครับ KEN 242535นะครับหรือสแกนที่ QR code นะครับขึ้นเลยนะครับ เบอร์โทรของผมนะครับ 0959588513นะครับสนใจโทรมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับใน EP ที่31นะครับกลับมาปกติแล้วนะครับผม หายไปประมาณ5วันนะพี่นะครับผมไปทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับพระที่ดีทุกวันนะครับผมจากบ้านวังทองพระเครื่องนะครับนะครับวันนี้ EP ที่31ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ